มาเบิ่งนะบ่าว สองหน่อนี่สิใหญ่บ่ครับ นี่ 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 ไป ครับ กราบสวัสดีครับพ่อน้องครับ กราบสวัสดีเช้าวันที่ 14 มิถุนายนครับ บ่าวโตอีสานบ้านเฮากลับมารายงานอีกคือเก่าครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้กลับมาครับไอ้ดินครับ แต่ว่าไอ้ดินลงคนละแจครับ ไปลงทางพุ้นครับ ครับ ก็เลยบ่าวก็มาลงอีกจุดหนึ่งครับ แต่ว่าเขามาป๊าดพี่น้อง <laughs> มอเตอร์ไซค์สามคันสี่คันมาก่อนครับ แล้วคันมื้อนี้บ่าวสิหมานคือบ่หมานครับพี่น้อง เพิ่นสิเหลือให้จักหน่อบ่ครับ ไปตามไปลุ้นนำบ่าวครับว่าสิได้บ่พี่น้องมื้อนี้ครับ ไปลุ้นนำกันครับ ครับ มีแต่หน่องามนะครับพี่น้อง ครับละ หน่อใหญ่มากเลย ครับ ครับ มื้อนี้ก็ถือว่าคนหลายขนาดครับพี่น้อง ครับ คนบักหลายแฮงครับ ไป ว่าเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มนะครับ เมื่อวาน เฮ็ดหน่อไม้ส้ม เฮ็ดหน่อไม้ถุง ครับ หน่อใหญ่ครับพี่น้อง ป๊าดครับ พี่น้อง ครับ หน่อนี้คือหน่อใหญ่แฮง ดูสิครับพี่น้อง เห็นแต่แจะ หักกะโพกครับพี่น้อง ป๊าด ครับเป็นเต่า เต่าหลังดินเพิ่น ครับ ดินทราย เบิ่งนำบ่าวว่าติ หน่องามบ่ ครับ เพิ่นใส่ลอยไปนี่ครับ ถือว่าไกล ผ่านแล้วครับพี่น้อง ผ่านแล้ว ดูสิ หน่อใหญ่ ป๊าด ครับ ดินทรายเด้อครับพี่น้องนี่ครับ ดินทราย คันเห็นแล้วบ่พลาดครับ ป๊าด งามแฮงครับ พอแล้วครับพี่น้องบ่าว ครับ พี่น้อง ขีดงามไปแล้วครับพี่น้อง ดูสิ ดินทรายครับ ป๊าด พี่น้อง ฮะ นี่ครับ ป๊าด เบิ่งเด้อครับพี่น้อง บัดนี้ว่าสิเป็นจั่งใดครับ <laughs> ว้าย มันนอนเรียงกันเลยครับ ป๊าด ครับ งานที่พ่อนอเดียวครับพี่น้อง มาเบิ่งนำบ่าว สองหน่อนี่สิใหญ่บ่ครับ นี่ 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 ไป ครับ กอแถวนี้ครับ คันพ้อแล้วบ่น้อยครับพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นดินทรายครับ ป๊าด ครับ ถือว่างามครับ มาหาเหง้ากันก่อน ครับ ป๊าด งามแฮงครับพี่น้อง ขาวอูซูเลยครับ ดูสิ หน่อนี่เป็นยังไงครับ งามแฮงบ่ ครับ ป๊าด พี่น้อง หน่อนี่ก็ดี ครับ ป๊าด ครับ มีแต่หน่องามครับ สองหน่อ ครับเบิ่งครับพี่น้อง ว่าสิงามขนาดใดครับหน่อนี่ ป๊าดครับ ลงมาเลย ครับ กรีดแฮงครับพี่น้อง บ่าวก็สิพยายามมาสับเอาเลิกๆ เลิกที่สุดเท่าที่จะสับได้ ขาดแล้วครับ ขุดเลย ดูสิ หน่อสวยไหม ครับ ป๊าดครับนะ ถือว่างามอยู่ครับพี่น้อง จะหน่องาม งามแฮงครับแต่ละหน่อ เอาพี่น้องนะ งามเลย ครับ ใหญ่เลยครับพี่น้อง เตานี่ เตางามเลย หน่อเรียงกันลองซองอีกแล้วครับ เนาะ สองเตาครับ ถือว่างามอยู่ครับพี่น้อง ป๊าดครับ ป๊าด ถือว่างามอยู่ นี่นะ งามๆ เลย นานครับ ครับ ป๊าดครับ ถือว่างามอยู่ครับพี่น้อง เต่างามครับ ครับขาดแล้ว ขาดแล้ว ครับงามเลยพี่น้อง ครับพี่น้องกอนี้ครับบ่ธรรมดา ครับบักหลายนะครับ ครับงามแฮงครับกอนี้ ครับงามแฮง กอนี้ครับ ครับกอนี้บ่ธรรมดาครับ ทางนี้ก็มีพี่น้อง ปาด ครับมีแต่หน่องามครับกอนี้ งามแฮงครับ ครับ พี่ก็มีครับพี่น้อง ป๊าดครับ หน่อใหญ่คือกันครับ เขากอนี่บ่ธรรมดาครับพี่น้อง โอ้ มันสิเป็น 10 ครับ หน่อเพิ่น ป๊าดครับ หน่อนี่ก็งามงามครับ หน่อใดบ่เอา บ่าวก็สิบ่เอาครับพี่น้อง ครับ หน่อนี้บ่คือดอก ครับ เอาแต่หน่อใหญ่เพิ่น ครับ ขาดครับพี่น้อง ป๊าดครับ หน่อนี้ หน่อนี้ก็บ่ธรรมดาเด้อครับ ล่ะ ป๊าดครับ งามแฮง พี่น้องบ่าว ครับ ถือว่าได้หลายเติบอยู่ครับ กอนี่ครับ เกือบ 10 ครับ ถ้าเอาไปเบิดก็ ครับ แต่ว่าเพิ่นหน่อยังน้อยครับพี่น้อง บ่าวก็เลือกเอาพุ่นละ เลือกเอาแต่หน่อครับ หน่องาม ครับ บ่าวก็สิค่อยหาอวยเมือครับพี่น้อง ก็ถือว่าได้อยู่มื้อนี้ ครับ แรกๆ ว่าสิบ่ได้ครับ ครับ ครับ นี่ โอ้ บ่มีหน่อน้อยเด้อครับพี่น้อง ครับ ก็แน่บ่าวครับ อยู่ในสอบก็มีครับ บ่าวเอาสอบมานำครับ เพราะว่าเอาไปไว้รถเทื่อหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็บ่หลายปานใดอยู่สอบ ครับ ไป ค่อยหาอวยเมือนำบ่าว เติมนะ ไปครับพี่น้อง ครับละ ครับ ถือว่าได้หลายเติบอยู่ ไปครับ ครับ มีแต่หน่อใหญ่ครับพี่น้อง พุ่น จนเดี๋ยวเพิ่นขันไปแล้วครับ มันสิเหี่ยครับละพุ่น พี่น้อง หน่องามขนาดครับ หน่อบักใหญ่เลย ครับละ อยู่ในนี่ก็ได้พี่ครับ สอบก็ได้หลายเติบ ครับ ในสอบก็มีแต่หน่องาม ครับ หน่องามแฮงในสอบ พุ่นละ ครับ บ่าวโตก็สิได้กลับแล้วเด้อครับ พ่อน้องครับ ครับ โอ้ย <laughs> ครับ ว่าสิบ่ได้ครับพี่น้อง ก็ถือว่ายังไคอยู่ ยังได้มาได้หลายเติบอยู่ ครับ บ่าวขอบบุญขอบคุณเด้อครับ อีพ่ออีแม่ อีอ้ายชายหญิงทุกผู้ทุกคนครับ ที่เข้ามาเบิ่งมาแยงครับ บ่าวโตอีสานบ้านเฮาครับพ่อน้อง ครับ ที่ยังเข้ามาให้กำลังแรงเอิกแรงใจครับ บ่าวโตเสมอมา บ่ว่าผู้อยู่ในประเทศหรือต่างประเทศครับพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ ก็ฝากไว้ในก็แล้วกันครับ บ่าวโตอีสานบ้านเฮา ไอ้ดินห้อยดินอีสานครับ บ่าวบอยแดนอีสาน สาวเมย์อีสานพาเลาะ ฝากให้อีพ่ออีแม่ของเฮาครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลูกเนี่ยครับ พอได้มีแฮงเฮ็ดคลิปครับ บ่าวก็สิได้กลับแล้วครับพี่น้อง ครับ ขอให้พี่น้องบ่าวอยู่ดีมีแฮง ร่ำๆ รวยๆ ทุกผู้ทุกคนครับ ขอบคุณครับ